Representing the USA, please give it up for Sarah Gohier.
เปิดตัวมาก่อนครับ กับสาวจากสหรัฐอเมริกาซาร่าโกเฮีย อายุนี่ 28 ปีแล้วครับ สูง 168 เซนติเมตรวันนั้นนี่ต่อยในรูปแบบมวยรอบนะครับ จากนักเรียนแลกเปลี่ยนครับหลงรักมวยไทยและก็ต่อยมวยไทยเป็นอาชีพครับ
ขอเสียงปรบมือให้ SREYPHIN TUON from Cambodia.
สาวจากประเทศกัมพูชาครับสเรพินตูน วัย 22 ปีครับสูง 167 เซนติเมตร คู่นี้ใครชนะนะครับจะไปพบกับขวัญใจสอตะวันรุ่งนะครับที่เมื่อวานเราได้ดูกันไปแล้วครับ สู้กันในรูปแบบมวยรอบ
<laughs> ครับดูสัดส่วนครับ167กับ168 56กิโลกรัม22กับ26ปีครับสเรยพินตูนเด็กกว่า6ปีครับสเรยพินนี่ดีกรีทีมชาติของกัมพูชาเลยนะครับต่อยซีเกมครับ
วันนี้เจอกับสาวสายบุกนะครับซาร่าโกเฮียครับ
โอ้ ยโดนหมัดบวกของซาร่าเข้าไป อ้าวชวนทะเลาะเลยครับซาร่า
แหมและทรงผมแกนี่ทันสมัยเหลือเกินครับซาร่าโกเฮีย โอ้โห
โอ้ คู่นี้นี่เอากันเลยครับใส่เลยครับซาร่าเดิน
แหมแซ่บถึงใจครับ ยับซ้ายเข้าไปครับซาร่าโกเฮียมีแข้งขวามีหมัดขวาคล้องมาตี
ตีดีด้วยครับซาร่า
โอ้อาวุธนี่มาเป็นชุดครับสเรยพินตูนนี่
โอ้ ต้องตั้งกำแพงขวางไว้ก่อนครับโอ้ยังตั้งตัวไม่ติดครับ
แหมยังไม่ทันมองตาอะไรกันเลยครับใส่ก่อนเลยครับซาร่าโกเฮีย
อ้าว มาแล้วครับสเลพิน สู้เข่าเหมือนกัน
เดินเบียดเข้าไปครับหมัดขวาไปประกบในตีอีกแล้วโอ้โหแต่ว่าเจอลูกยัดไส้ของสเรยพินตูน ล้อมาตี
โอ้ยแม่เสียหลัก
มีเถียงครับ
โอ้โหซาร่านี่แกเดินเป็น Terminator เลยครับมาเป็นคนเหล็กหญิงเลยครับ
โอ้วงในดีครับสเรยพินตูนครับ เริ่มจะตั้งตัวตั้งหลักได้แล้วถีบยันไว้
โอ้มีหมัดด้วยครับโอ้ซาร่ายังเหมือนเดิมครับจับยกจับยกครับ
โอ้วงนอกเป็นของสเลพินตูนเลยครับวงในนี่ซาร่าแกก็ตีเอาตีเอา สมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่นี้ ขยับมาแข้งขวาหวดโอ้โหมาเป็นชุดอีกแล้วดันไปดันไปตี คล้องมาตี พยายามจะอยู่วงนอกนะครับสเรยพินตูนครับ แต่ว่าซาร่าโกเฮียที่เดินกดดันเร็วครับถึงตัวอีกแล้ว
โอ้ ดูแม่เหมือนมีอาการหรือเปล่าสเลยพินตูนครับ ดูช้าไปเลยครับ โอ
โอ้โห
้ ย
โอ้ก็โดนบทไม่ยั้งแบบนี้ครับแหมต้องบอกว่าคนนะไม่ใช่ปลาหมึกบดเอาบดเอาครับซาร่าโกเฮีย
โอ้มี
คล้องมาตีอีกแล้ว
เอาสเลยพินตูนทำยังไงครับเอาสู้ด้วยหมัดครับอ่ะ เอาซาร่าแข้งก็มาครับทีบ เอาโดนหมัดสวน โอ้ออกอาวุธกันไม่มีหยุดเลยครับคู่นี้
โอ้โหแกต่อยแบบมีจินตนาการเลยครับซาร่าโกเฮียครับคิดอะไรไปก็ออกแบบนั้นครับ คล้องมาตีอีกแล้ว กลัวสเรพินตูนี่จะหายใจไม่ทันเลยครับ คล้องมาตียัดไส้เข้าไป ยังมีเถียงครับสเรพินตูนยังเถียงอยู่
โอ้ใจเย็นครับ <laughs> โอ้หน้าตานี่ ดูหนักใจเลยครับสเลยพินตูน โอ้ยหมดยกแรกครับ
เชื่อว่าเธอก็คงไม่คิดเลยครับว่าซาร่าโกเฮียนี่จะมาเร็วขนาดนี้ครับไอ้บุกนะบุกแน่นะครับแต่ว่าโอ้โหถึงตัวเร็วเหลือเกิน
โอ้ซาร่าครับแม่ทาน
แหมก็บอก I'm fine I'm fine ครับสบาย
<laughs> นี่ครับเห็นชัดๆเลยครับเนี่ยครับแข้งตามด้วยหมัด ตีเข่าครับ โอ้สเลยพินก็ตีสู้ครับน้องตูน ยัดไส้ก็มีครับ โอ้แต่เสียบสีข้างนี่มันโหแหลมจริงๆครับสำหรับซาร่า
ยก2ครับไปกันต่อครับสเรพินตูนกับซาร่าโกเฮีย โอ้โหล็อกครับตามมาล็อกคีบตี ถึงตัวอีกแล้วพยายามวนออกครับวนไม่พ้นรัศมีวงแขนครับ
โอ้ยเข่าครับอ่ะมาเหมือนกันครับสเลยพินตูน
มายังไงไปอย่างนั้นเลยครับตอนนี้เอาเข่ามาสู้เข่าครับ
โอ้หายใจแรงแล้วครับสเลยพินตูนครับซาร่ายังเดินหน้าอยู่ครับ โอ้มีศอกด้วยครับสเลยพินตูน โอ้ซาร่าต้องระวังครับ อ้าวงัดศอกสู้ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับใบหน้าของซาร่าโกเฮียครับเจอศอกเข้าไป เน้นตีเข่าเน้นวงในเลยครับ ถึงตัวแล้ว
โอ้ย อ่ะตีสู้เหมือนกันครับสเลยพิน โอ้ยกใครยกเร็วกว่า แหมแต่ตำแหน่งการจับเนี่ยดูซาร่าจะได้เปรียบอะครับ
โอ้โหดูจากค่ายนี่รู้เลยครับ
โอ
ว่ามาจากไหนครับผมทองมวยไทยนี่เอง
้ย โอ้ โอ้ยดูเข่า
โอ้โหวงในนี่ก็น้องๆแม็กกี้วันเด็กหรือว่ามาคาเรตวันเด็กเลยครับ
โอ้ย ไหวไหมครับสเรยพิน
แม่เริ่มจะเหมือนว่าจะโรยลงไปเล็กๆเลยครับสเลพินตูนครับเจอข่าววงในอีกแล้ว โอ้หงทองมวยไทยนี่ก็จากเชียงใหม่เลยครับ
โอ้ยดู เข่าแล้วกดเอาไว้อีกครับ โอ้หายใจทันหรือเปล่าครับสเรยพินตูน ตีอีกแล้ว อ้าวข้างบนก็มีศอกอีก ตีเข่าอีกโอ้ย
โอ้โหอยู่ไม่อยู่ครับ
นิ่งเลยครับสเรยพินตูน
อาการไม่ค่อยดีครับ โอ้ที่มุมแล้วก็ลุ้นกันเลยครับลุ้นสเลพินตูน
โอ้ยังมีเถียงครับ โอ้ยดูจากการหายใจ หอบครับ
หายใจไม่ทันนี่โ
อ้าวซาร่ามีแตกหรือเปล่าครับ
อ้โหเข่าซ้ายมาอีกแล้ว พยายามแทงยัดไส้สวนสู้
โอ้ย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 อย่างนี้ไม่ดีครับสเรยพินตูน
โอ้โหเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับซาร่าโกเฮีย
โอ้ยเข่าอีกแล้วเอายืนไหวไหมครับ อ้าวงัดศอกสู้ครับ
โอ้เห็นได้ชัดครับอีกฝ่ายแข็งแรงอีกฝ่ายนี้เริ่มจะป้อแป้แล้ว ถีบยันไว้ ขวาคอมาตีอีกแล้ว
โอ
ตามติด้เป็นเงาปีศาจเลยครับ
ย โอ้ตีโอ้ยถอดหัวหนีไม่ได้ครับสเรยพินตูน โอ้ยแกโอ้โห
โอ้ ย แหมช่วงนี้ใครอย่าไปคุยด้วยเลยครับสเลพินตูน ไปดูภาพช้าครับความแข็งแกร่งของซาร่าโกเฮียครับ แสดงให้เห็นเกือบจะแทบทั้งยกครับ วงในแบบนี้เลยครับ
นี่ครับดูตีแล้วกดดูครับ กดรีดหน้าท้องดูครับ
โอ้โหโหดจริงๆครับ
โอ้โห ดูครับโอ้โห
โหดครับ
แต่ละทีดูครับ โอ้แทบขายของเก่าครับสเรยพินตูน โอ้ยังดียังมีศอกมาสู้บ้างครับ
โอ้โห น่าเป็นห่วงครับยกนี้สเรยพินตูน ถ้าเกิดยังรูปแบบเดิมนี่มีสิทธิ์หายใจไม่ทันนะครับ
โอ้ต้องเดินเข้าหาซาร่าบ้างครับโอ้ไม่เดินเลยครับ
อ้าวแข็งใจครับต้นยกครับถึงตัวแล้วครับซาร่าโกเฮียตอนนี้มีหมัดมีแข้ง เกี่ยวล้มลงไป
โอ้โห แข้งของสเรยพินตูนนี่สกัดซาร่าไม่อยู่เลยครับ ทีบอีก งัดศอกสู้อะ โอ้ซาร่านี่ถ้ามีอีก5ยกแกก็เดินได้อีก5ยกครับดูทรงแล้วโอ้โหฟิตจริงๆครับ
ก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับสไตล์การชกของเธอครับ เห
ดูครับ
นื่อยแล้วไม่เหนื่อยเมื่อยแล้วไม่เมื่อยจริงๆครับท้อเราก็ไม่ท้อ
โอ้
ทีบยันไปครับ
สเลยปินตูนี่ออกอาการสารภาพเลยครับ <laughs> ดูครับตัวอ่อนตัวโยนครับ
แล้ววงนอกก็ทำได้ดีนะครับทั้งหมัดทั้งแข้ง เตะต่อยได้แม่นยำครับมาเลยครับหมัดขวา
เนี่ยครับ หมัดขวาแข้งซ้ายถีบ
โอ้โหถ้าเป็นเงินเป็นทองป่านนี้สเลพินตูนี่รวยเละเลยครับรับไปขนาดนี้
<laughs> รับเละครับสเลยพินตูนวันนี้ อ่ะ
อ้าว ได้มาหมัดหนึ่งครับให้หัวใจมันแช่มชื่น
โอ้หมัดหนึ่งก็ <laughs> กระโดนก็ไปอีก2แข้งอีกครับอ้าว โอ้โห เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่านะครับสเลยพินตูนครับ
โอ้โหเหลืออีกครึ่งยกนะครับ
โอ้ต้องลุ้นนะครับว่าจะยืนครบยกหรือเปล่าครับ
ก็ยังไม่แผ่วนะครับซาร่าโกเฮียครับยังเดินเข้าบุกเข้าทำตลอด หมัดขวาเต็มๆหน้าอีกจิ้มลำตัว โอ้โหรับเยอะไปหน่อยครับสเลยพินตูน ต่อยโตมานี่ก็ไม่โดน ต่อยออกมาตามสัญชาตญาณเลยครับ
โอ้แกถอยนี่ถอยจนจะถึงชายแดนไทยกัมพูชาครับสเลยพินตูนครับ โอ้เอาโดนหมัดอีกล่อเป้าครับซาร่า นี่ครับหมัดอ่ะ เข่าไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นหมัดบ้างครับอ่ะ จิ้มซ้ายขวาตามด้วยแข้ง
โอ้โห
โอ้ย โอ้แต่สิ่งหนึ่งต้องนับถือหัวใจสเลยพินตูนเหมือนนะครับไม่ยอมทิ้งตัวครับ
โอ้โหนี่หายใจแรงมากเลยนะครับสเลยพินตูนดูจากอาการ แต่ว่าแข็งใจยังฝืนใจอยู่
แกเดินนี่ ดูจ้องครับซาร่า หวดแข้งซ้าย
แม่นี่ก็ถือว่าผ่อนไปเยอะเลยนะครับซาร่ายกที่ 3ครับ
โอ้ ในที่สุดครับรอยยิ้มก็มาครับซาร่า โอ้ดุจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่หมัดขวาครับ หมัดขวาอีกทีตามด้วยแข้งซ้าย โอ้โห กระแทกแยบซ้ายหน้าหงายแล้วมีแข้งซ้ายอีก โอ
โอ้แกข้ยันจริงๆครับซาร่าโกเฮีย
นี่ครับขวาเข้าไปอีก
ได้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับกรรมการทั้ง3ท่านครับกรรมการพิจิตรพรหมคงครับธวัชชัยทองฤทธิ์และกรรมการธนาชัยจำนงครับทั้งหมดฮะให้คะแนน 30-27 ให้ผู้ชนะจากมุมน้ำเงิน the blue corner
แล้วก็เป็นซาร่าโกเฮียครับสาวอเมริกันพันลุยครับโอ้นี่ลุยแหลงจริงครับเอาชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โหสุดระทึกใจเลยครับ